ซ้ายเข้าไปนะครับ สังเกตง่ายๆจะเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ครับวัดรัตนธงชัยจะอยู่บนนู้นครับอันนี้คือด่านที่2ครับตรงไปนั่นคือวัดรัตนธงชัยหรือวัดสัตแกครับไปวัดรัตนธงชัยไปซับม่วงเข้าทางนี้ครับโอ้ขวามือไปซับม่วงตรงไปขึ้นวัดสัตแกหรือวัดรัตนธงชัยรัตนธงชัย ไปขึ้นไปหาดูจุดจอดแล้วเดี๋ยวจะบอกเข้าวัดรัตนธงชัย โอเคนะครับแยกตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักดีครับคือแยกโรงโม่หินนะครับที่มาจากทางบ้านเจริญสุขครับถ้าเลี้ยวขวาตรงโรงโม่หินนี่ก็จะไปวัดสะสะแกวัดรัตนธงชัยครับแล้วก็วัดเขาซับม่วงครับไปบ้านประดาจะปกครับไปเนินตีนเป็ดเนินตีนเป็ดสูงเนินตีนเป็ดต่ำนะครับไป ขวามือนี้มาจากทางบ้านเจริญสุขครับตรงมานั้นคือมาจากทางบ้านประดาจะบกครับแล้วนี่คือป้ายวัดรัตนธงชัยเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ สังเกตง่ายๆจะเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ครับวัดรัตนธงชัยจะอยู่บนนู้นครับ แล้วก็ตรงนั้นบริเวณเขาหลุบของรอยต่อระหว่างวัดสะสะแกนะครับแล้วก็วัดเขาอังคารจะอยู่ทางนี้ครับผมโอเค ไปต่อกันเลย อันนี้คือด่านที่2ครับตรงไปนั่นคือวัดรัตนธงชัยหรือวัดสะสะแกครับ ส่วนวัดเขาอังคารจะอยู่นู้นครับเห็นไหมจะอยู่ทางนู้นเลย นะ อันนี้คือด่านที่2นะครับ นี่จะไปวัดรัตนธงชัยไปซับม่วงเข้าทางนี้ครับผม มาเจอแยกตัวนี้ขวามือจะไปซับม่วงนะครับขวามือไปซับม่วงตรงไปขึ้นวัดสะสะแกหรือวัดรัตนธงชัยนะครับ นู่นขวามือไปซับม่วง วิ่งตรงขึ้นไปเป็นวัดสะสะแกนะครับ ก่อนขึ้นวัดรัตนธงชัยครับก็จะไปเจอนั่นหิน ทางเลือดลาดยางตรงนั้นนะครับก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายไปนี่อีกวิ่งเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับก็จะไปเจอป่าเห็ดข้างในนู่นนะครับที่เป็นเขาหลุบระหว่างรอยต่อของวัดเขาอังคารกับวัดรัตนธงชัยนะครับ ขึ้นไปนู่นก็จะเป็นวัดรัตนธงชัยแล้วเด้อนู่นทางนู้นทางยางมาต่อยนะครับผม วัดรัตนธงชัย ไปขึ้นไปหาดูจุดจอดแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่าจุดจอดแต่ละที่มีที่ไหนบ้าง นี่ตรงโค้งนี้จุดจอดที่1เห็นไหมครับตรงโค้งนี้จุดจอดที่1แล้วก็ป้ายต่อ นี่ก็เป็นด้านบนเลยของวัด นี่ตรงนี้ก็จอดได้เห็นไหมครับ แล้วก็ต่อไป ด้านบนของวัดรัตนธงชัย ขึ้นไป ขึ้นไป นี่วัดรัตนธงชัยอยู่ข้างในนั่นแล้ว ก็จะมีที่จอดได้ตรงนี้อีกเห็นไหมครับด้านซ้ายมือ แต่โดยส่วนมากแล้วเขาจะจอดกันข้างล่างแล้วค่อยเดินขึ้นมา ตรงนี้เป็นวัดทางเข้าวัดรัตนธงชัยแล้ว เห็นไหมครับ นี่ทางเข้าวัดรัตนธงชัย โอเคนะครับ นี่ ตอนนี้ผมอยู่บนวัดเขารัตนธงชัยครับ นี่ครับกองหินที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือ ด่านที่จะขึ้นวัดเขาอังคารครับนี่ ด่านที่จะขึ้นวัดเขาอังคารนู่นวัดเขาอังคารอยู่นู่นเห็นไหมครับ พื้นที่บริเวณรอบนี้นะครับห้ามส่องนะครับ บริเวณรอบๆนี้ห้ามส่อง นะวัดเขาอังคารกับรอยต่อวัดสัสแกนะครับหรือตรงบริเวณเขาหลุบของวัดสัสแกกับวัดเขาอังคารนะครับบริเวณพื้นที่นี้ห้ามเข้าส่องเด็ดขาดนะครับ นะ แล้วก็นั่นเห็นไหมกองหินตรงนั้นคือด่านที่หนึ่ง แล้วก็เข้ามาเลี้ยวขวามานะครับตรง เลี้ยวขวามาตรง ลงโมหินนะครับจะมาเจอสระน้ำแล้วก็จะเป็นด่าน แรก ด่านที่จะขึ้นวัดสัสแกนะครับที่จะไปวัดรัตนธงชัยวัดซับม่วงนะครับ จะเป็นด่านที่2จะตั้งอยู่ตรงบริเวณแถวนี้นะครับตรงบริเวณสระน้ำใหญ่ตรงนี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัดเขาอังคารนู่นครับวัดเขาอังคาร ซูมให้ดูนะวัดเขาอังคาร นี่ครับบริเวณพื้นที่รอบวัดนะครับห้ามส่องนะครับห้ามส่องเลย นะมันจะเป็นเขตรอยต่อกับวัดเขาอังคารกับ วัดรัตนธงชัยนะครับห้ามเข้ามานะครับผม โอเคเดี๋ยวไปต่อที่วัดเขาอังคารครับ